ก็ญาติพี่น้องก็วันแรกที่เป็นเลยก็ทุกคนญาติพี่น้องหลานๆใครทุกทุกคนนะที่อยู่ใกล้ๆกันไม่ไปทำงานก็ไปดูทุกคนก็เอาละร้องไห้พ่อแม่คนไหนนะ ป้าน้าทุกคนอ่ะบนอ่ะไม่ว่าจะบนตรงไหนบนหมดจนแล้วน้ามาเห็นน้าเห็นบอกอย่างนี้ไม่ไหวแล้วก็ต้องไปจองวัดจองอะไรกันแล้วอ่ะขนาดนั้นเลยค่ะ
ไม่แสบครับที่เมื่อก่อนมันจะเป็นแผลลึกมากเลยนะครับ แผลผมเนี่ย
ผิว ผิวเนี่ยจะดีขึ้นมากเลยมันจะเป็นผิวมัน
มันจะลึกมากเลยครับเป็นแผลลึกมากเลย
เมื่อก่อนมันจะแห้ง
เมื่อก่อนมันจะแห้งแล้วดำดำดำมากเลยครับ ทั้งสองข้างครับ แล้วยิ่งข้างล่างนี่จะเยอะมาก
อืมเหมือนคนเป็นเอดส์
เหมือนคนเป็นโรคโรคเอดส์นะครับ มันจะเยอะมากเลยครับ ผิวนี่จะดำเป็นแผลแบบ ผมยังแปลกใจทำไมตัว ผมเป็นคนที่ขาวนะ
คนเขาก็รังเกียจ
แล้วใครไปกินไปอยู่ใกล้ๆใครเขาก็จะมอง
ตอนแรกแรกเริ่มเดิมทีเลยเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นอะไรเพราะร่างกายเขาแข็งแรง ทีนี้อยู่มาอยู่มาเราไปทำความสะอาดบ้านแล้วบ้านเหมือนกับมันมีฝุ่นมีอะไรเยอะๆเนี่ยมันมาโดนเขาแล้วพี่ก็เลยเอายาแก้แก้คันนะให้เขาให้เขาทานไปสามเม็ดแล้วเหมือนกับเขาก็ตัวร้อนเป็นไข้เขาก็ทานยาแก้ไข้เช้ามาตอนเช้าเขาชัก ตัวเกร็ง ตากลับ มีแต่ตาขาวตาดำไม่มีไปโรงพยาบาลหมอเขาก็เอาเข้าห้อง ไอ ซี ยู เขาก็ให้ยาเออให้ยาแก้ชักให้ยากันชักทีนี้ยานี้มันก็แรงทำให้ผิวหนังเขาไหม้
ไม่นะ
ไหม้ไหม้หมดเลยอ่ะไหม้แล้วก็หนังลอกออกมาหมดเลยตอนนั้นช่วงนั้นเขาก็เจาะ
ไม่
น้ำที่ไขสันหลังไปตรวจแล้วสรุปหมอเขาบอกว่าเขาอ่ะเอาที่ว่าเอาไอ้ไอ้เจาะไขสันหลังไปตรวจหมอก็บอกเขาเป็นไวรัสตับอักเสบ เอ บี ซี นะแล้วก็มีเชื้อราขึ้นสมอง แล้วทีนี้หมอก็ให้อาหารวันแรกหมอก็ให้อาหารร่างกายเขาก็รับอันนี้ก็บอกแม่แม่ก็บอกว่าไปหาเพื่อนเพื่อนเขาก็ให้ไอเนี่ย อ่าให้บอกว่าเป็นเอนไซม์มาให้ตอนนั้นมาให้ไม่ได้มีขวดมีอะไรมาให้เราก่อนมาให้เรามาให้เรากินบอกว่าเราจะให้ยังไงอ่ะหมอก็อยู่จะให้ยังไงแต่หมอเขาจะว่าเอาเขาก็เลยบอกว่า ให้เราไปขออนุญาตหมอว่าให้อาหารเองได้ไหม อ่าเราก็พอขอหมอหมอเขาก็ให้เราให้อาหารเองได้เราก็แกะแคปซูลอ่ะเอาผงผงมาผสมอ่ะไอ้ของเหลวอ่ะที่ที่เขาให้ทางสายยางอ่ะผสมให้เขากินครั้งหนึ่งสิบเม็ดมั่งห้าเม็ดมั่งแล้วแต่เพราะเราก็ไม่มั่นใจตอนแรกเราไม่มั่นใจว่าจะให้เพราะว่า มันเป็นอะไรก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้แล้วเขาเป็นถึงขนาดนี้แล้วเราก็ไม่กล้าทีนี้ มาคิดอีกทีแม่เขาบอกก็ลองดูมันไม่มีทางไหนแล้วเราก็เลยเอาก็เอาวะเพราะว่าอยู่ใกล้หมอเป็นอะไรนี่หมอช่วยได้อยู่แล้วเพราะอยู่กับอยู่กับหมออยู่แล้ว เราก็เลยให้เขาทานไป สามสี่วันห้าวันอาการเขาก็หมายถึงว่าในร่างกายเขาก็เริ่มรับขึ้นแล้วก็เราก็ให้อย่างเงี้ยไปสิบวันห้าสิบวันสิบห้าวันให้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะกินไปเรื่อยไปถึงวันที่ยี่สิบหมอก็เริ่มเอาสายนู่นออกสายนี่ออกเราก็ให้กินอยู่เงี้ยเขาเอาข้าวต้มมาให้เราป้อนเราก็แกะแคปซูลเนี่ยแหละเอาโรยข้าวต้มให้เขากินเพราะว่าเขายังทานยาเป็นเม็ดไม่ได้เพราะร่างกายเขาก็ยังไม่ได้รู้สติดีตื่นมาเขาก็จำอะไรไม่ได้ค่ะมันก็จะดีขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะเขาเป็นเยอะนะคะเป็นมากอะแต่ตอนนี้ดีดีหมดแล้วครั้งสุดท้ายที่ไปหามาก่อนหลังปีใหม่มาเนี่ยหมอบอกแล้วว่าตับอะไรก็ดีแล้วนี้ธรรมดาต้องนัด สามเดือนทีเดี๋ยวนี้ก็นัดเป็นตอนนี้หมอนัดหกเดือนหกเดือนให้ไปดูอีกทีหนึ่งมันก็ไม่น่าเชื่อนะคะเขาก็บอกไม่น่าเชื่อแต่ทุกวันนี้ญาติพี่น้องทุกคนก็
เชื่อหมด
ใช้หมด ทุกคน
กินหมดเด็กเล็กๆยังกินเลยนะครับ
ทั้งบ้านนะคะ
กินเล็กๆเด็กเล็กๆก็ถ่ายไม่ออกอะไรไม่ออก
หลานเนี่ยอายุ
ผมก็ให้กิน
สี่ห้าเดือนก็ทานได้ทานแล้วเอาผสมนมใส่น้ำป้อนทานแล้วที่บ้านเดี๋ยวนี้ก็ทานกันหมดอะค่ะสำหรับพี่นะพี่พอใจมากเลยที่ว่าเหมือนกับว่าให้ชีวิตเขามาเลยดีกว่าให้แบบ เพราะถ้าเราย้อนกลับไปถึงวันนั้นแล้วยังเราคิดว่าโอ้โหวันนี้มันวิเศษที่สุดแล้วล่ะสำหรับเราอะนะ
อาหารเสริมตัวนี้ผมคิดว่ามันดีมากนะ ก็อยากจะให้ถ้าใครที่ป่วยนะ ลองดูครับมันอาจจะไม่มีอะไรที่ให้ลองนะ อันนี้อาจจะเป็นทางเลือกสุดท้ายของท่านก็ได้